ป่าฮาลาบาลาเนี่ยเป็นพื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งชาติในประเทศไทยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างที่ประกอบไปด้วยผืนป่าสองผืนนั่นก็คือป่าฮาลาในเขตอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและอยู่ในเขตอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับและอีกผืนหนึ่งก็คือป่าบาลาอยู่ในเขตอำเภอแว้งและอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสถึงแม้ว่าป่าทั้งสองผืนเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้อยู่ติดกันเป็นป่าผืนเดียวกันนะนะแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับก็ได้มีการประกาศลงพระราชกิจจานุเบกษาให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าร่วมกันโดยใช้คำว่าบาลาที่มาจากคำว่าบาละที่แปลว่าหลุดหรือปล่อยซึ่งไอ้คำว่าบะละเนี่ยมันก็มีที่มาจากเรื่องเล่าเก่าแก่นะครับเกี่ยวกับช้างเชือกหนึ่งที่หลุดหนีเข้าป่าฝั่งอำเภอแว้งไปอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าฮาลาคำว่าฮาลาเนี่ยหมายถึงอพยพซึ่งจะมาจากผู้คนที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากตัวเมืองปัตตานีจนมาอาศัยอยู่ในชุมชนโดยรอบชายป่านะครับ